สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick a Card หัวข้อวันนี้ก็คือข้อความสั้นๆจากนางฟ้านะคะ ถึงคุณจะมีข้อความอะไรมาเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งสีม่วง ตัวเลือกที่สองสีส้ม และตัวเลือกที่สาม สีฟ้านะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกองที่หนึ่งเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ สีม่วงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีข้อความอะไรถึงคุณนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วย แล้วก็ใครอยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า นะคะ เพื่อความชัวร์ชัดเจนเป็นการ confirm ให้ก็ได้ มันก็จะแม่นยำกว่านะคะ กว่าที่แบบเป็นดูแบบ general แบบนี้เนาะ ถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างนะคะ ไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าปรึกษา กับใครเรื่องไหนมาได้เลยนะคะ อุ๊ยคุณจะได้การเริ่มต้นใหม่ การกำเนิดใหม่ สิ่งใหม่ๆนะคะ อาจจะได้เจอพบเจอความรักใหม่ก็ได้นะ อาจจะได้พบเจอก็ได้สำหรับคุณได้ True Love นะ เหมือนอาจจะเจอพบเจอกับความรักครั้งใหม่ หรือ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น อาจจะเป็นเหมือนกับคนที่เรารออยู่อาจจะแบบกลับเข้ามาให้เราได้ได้เริ่มความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้ หรือคุณจะเจอความรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องการที่คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ อาจจะได้งานที่ทำงานใหม่อะไรใหม่ๆหมดเลย ที่อยู่อาศัยใหม่ บางคนอยู่แต่บ้าน ทำงานออนไลน์ก็อาจจะได้ที่อยู่ใหม่นะคะ ที่มันเป็นการแบบเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมนะคะ ให้กับคุณ ให้บอกว่าให้เชื่อเซนนะ ถ้าช่วงนี้เซนคุณบอกอะไรหรือความรู้สึก feeling คุณบอกอะไร ใจคุณบอกอะไรนะคะ อยู่ๆคุณคิดถึงเรื่องอะไร แล้วมันหยุดคิดไม่ได้เนี่ย ว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบรู้สึกคิดว่าฉันต้องไปที่นั่น ต้องไปที่นั่น ลองไปดูเผื่อจะเจอกับการเริ่มต้นใหม่หรือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างได้นะคะ ให้บอกว่าช่วงนี้อยากให้ทานอาหารที่เป็นออร์แกนิกนะคะ ก็มักจะเป็นพืชผักผลไม้ อาจจะคล้ายๆมังสวิรัติเจ อ่ะช่วงนี้เข้าหน้าเจด้วยเนาะ ก็ได้นะคะ แต่หลักๆก็คืออยากให้หันมาดูแลสุขภาพ แล้วก็หมั่นกินหรือทานอาหารที่เป็นพืชเป็นผักผลไม้โดยตรงจะดีมากๆ ของแปรรูปให้น้อยนะคะ แล้วถ้ากินออร์แกนิกได้จะยิ่งดีนะคะ แอนมองว่า <coughs> คุณจะเจอสถานที่ที่ใช่สำหรับคุณ บางคนเนี่ยอาจจะได้ย้ายงานใหม่แล้วงานใหม่ของคุณอ่ะมันดีมากๆ เหมือนคุณ คู่ควรที่จะไปอยู่ตรงนั้นนะคะ บางคนอาจจะได้บ้านใหม่ คุณก็ควรที่จะไปอยู่สถานที่นั้นแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ ขอดูไพ่อีกสำรับหนึ่งเนาะว่ามีอะไรจะออกมาให้ Relaxation Relax นะคะ ช่วงนี้ถ้าใครที่รู้สึกแบบ มันยังไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ก็คือ relax นะคะ แล้วก็การที่ทานผักผลไม้ แอนมองว่า เอ่อ อยู่กับพลังงานดีๆเนาะ มันก็จะเป็นการเคลียร์ energy เคลียร์สิ่งที่มันไม่ดีออกไปเหมือนเราแบบ detox ร่างกายเพื่อที่จะเคลียร์สิ่ง สิ่งที่แบบ สาร toxic นะคะ จะเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฉยเลย เออ อาจจะเคลียร์สาร toxic ต่างๆที่เราได้รับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการกินอะไรก็ตามออกไปนะคะ การทานอาหารออร์แกนิกก็จะช่วยในลักษณะนั้น แล้วก็แอนมองว่าการที่คุณนั่งสมาธิทานอาหารที่แบบว่าเป็นมังเป็นเจอะไรเงี้ย ก็จะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมีพลัง นะคะ มากขึ้นไพ่บอกว่าคุณจะได้รับโอกาสบางอย่าง เมื่อถึงเวลานะคะ จะมีโอกาสบางอย่างเข้ามาให้ มันจะไม่ช้า และจะไม่เร็วจนเกินไปนะคะ อันนี้คือสิ่งที่แอนบอกได้เลย ไม่ช้าและไม่เร็วจนเกินไป คุณจะได้รับบางอย่าง คุณไม่ได้ตัวคนเดียวนะคะ ไพ่บอกว่าบางครั้งคุณอาจจะต้องเลือกเดินเส้นทางด้วยตัวเอง ไม่มีใครอยู่เคียงข้างคุณ แต่สุดท้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เบื้องบนจะ support นางฟ้าจะ support คุณเอง ไม่ต้องห่วง ขอให้เชื่อ sense เชื่อความรู้สึกเรานะคะ คิดดีทำดีอดทนต่อไป สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ นะคะ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดหวัง ถ้าอะไรที่มันยังไม่มาก็ขอให้คุณ relax ให้คุณ chill อย่าเพิ่งไปคาดหวังกับมัน อย่าเพิ่งไปคิดถึงมัน เดี๋ยวถึงเวลานะคะ มันก็จะมา แล้วให้รู้ไว้เลยว่าเราไม่ได้ตัวคนเดียวอย่างคุณนะอาจจะโสดก็จริงยังไม่เจอความรัก ไม่เจอคู่ครอง ไม่เจออะไรก็ตาม แต่เราต้องคิดว่า เออ คู่เราแค่ยังมาไม่ถึง เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็จะมา ปรากฏตรงหน้าให้เราได้เจอเองนะคะ อย่าไปคิดว่าเราต้องโสด เพราะเรายังไม่เจอคู่ของเรา อย่าคิดแบบนั้นเด็ดขาด ช่วงนี้พยายาม relax หา อะไรชิลๆนะคะ relax ทำไปก่อนเนาะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครอยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่านะคะ แล้วก็เป็นดวงของคุณโดยตรง จะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่อง บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจไม่กล้าปรึกษาใครนะคะ เป็นเรื่อง sensitive แค่ไหนก็ตาม ก็ให้คุณมา มาได้นะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้กับคุณเป็นการ confirm ให้ก็ได้ได้ทุกเรื่องทุกอย่างจริงๆ เรื่อง spiritual เรื่องจิตวิญญาณ twin flame ได้หมดเลยนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ย คิดดีอ่ะ มันเหมือนแบบเชื่อมั่นต่อไป มองในแง่ดีต่อไป ใครที่มีคนคุยแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้ไหม มันจะใช่ไหมเนี่ย ก็ขอให้คุณแบบมองแง่ดีคิดบวกเข้าไว้นะคะ เพราะว่าอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ มันไม่สายเกินไปนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยมันรู้สึกแบบ จะหมดไฟหมด passion หรืองานที่คุณทำกำลังหมด passion อะไรประมาณนี้ ก็คืออย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดหวังนะ อดทนก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านี้ moment เหล่านี้ไปให้ได้ แล้วสุดท้ายคุณจะได้พบเจอกับเป้าหมายปลายทางที่คุณรอคอยอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าคุณรู้สึกไม่ไหวคุณขอพลังจากนางฟ้านะคะได้ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะได้ ท่านจะช่วยคุณทำให้คุณเนี่ยไปถึงเป้าหมายของคุณเนาะ อะไรที่มันเป็นปัญหาความเครียดก็ให้อย่าไปคิดถึงมัน ปล่อยมันไปซะนะคะ อะไรที่เรารู้สึกเครียดอะอย่าไปคิดถึงมัน ให้คุณก็ออกมาว่าการหัวเราะนะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุด การหัวเราะจะทำให้คุณเนี่ย ผ่อนคลาย จะทำให้คุณเนี่ย รู้สึกแบบ มันดีอ่ะ มันเป็นการปลดปล่อยอย่างหนึ่งนะ บางคนรู้สึกเก็บอะไรไว้อยู่หรือเปล่านะคะ อาจจะอัดอั้นอะไรไว้นาน ก็อยากให้ ปลดปล่อยมันออกมา เป็นการสื่อสาร เป็นการร้องเพลง เป็นการอะไรก็ได้นะ เพราะไพ่บอกว่าหัวเราะเข้าไว้ ยิ้มเข้าไว้ สู้เข้าไว้ อดทนเข้าไว้ นะคะ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดหวัง แล้วก็ได้คำว่าความกล้า บางครั้งถ้าเราจะต้องพูดอะไรออกมา หรือแสดงความเป็นตัวตนเราออกมา ก็ขอให้ทำ กล้าคิด กล้าพูด กล้าทำนะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเรากล้าคิดกล้าพูดแล้วก็กล้าทำอ่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก็ได้ บางครั้งเราไม่ต้องไปแก้ที่อย่างอื่น อาจจะแก้ตรงที่เราต้องแบบ กล้าให้มากกว่านี้ มีอะไรก็พูดออกไป สมมติถ้าเกี่ยวกับที่ทำงานกับเพื่อนอะไรเงี้ย บางทีก็เข้าใจนะมันก็ยาก แต่บางครั้งถ้าเราไม่พูดเลยเราก็อาจจะโดนรังแกอยู่อย่างนั้นก็ได้นะคะ ถึงพูดไปแล้วเขาไม่เข้าใจแต่อย่างน้อยให้เราแสดงออกมา มันก็ดีนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรขอให้คิดบวก ขอให้กล้า เข้าไว้ แล้วเราจะเจอกับความสุข ความสบายใจ ความสมหวังในรูปแบบที่เราต้องการ นะคะ ถือว่านางฟ้าก็อยากจะบอกให้คุณนะคะ คิดบวก อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดหวัง อดทน เข้มแข็ง แล้วก็ต้องกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง กล้าที่จะเชื่อ สิ่งที่เราเชื่อมาตลอดอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ความกล้าก็คือมาได้หลายรูปแบบนะคะ บางครั้งเราเครียดมากเนี่ย มันก็ไม่ได้ดีเนาะ เครียดทำให้เราเป็นโรค เครียดทำให้เรา เขาเรียกไงนะ เครียดแล้วมันแบบจะแย่ บางครั้งเราก็ต้องแบบหาคลิปตลกหาอะไรดูนะคะ บางคนชอบสัตว์ก็จะดูคลิปสัตว์ที่มันตลกตลกทำให้เราหัวเราะคลายเครียดนะคะ เป็นยารักษาโรคที่ดีที่สุดนะคะ เป็นยารักษาที่ดีที่สุดเลย การหัวเราะ การยิ้มนะคะ การสร้าง ความสนุกสนานให้ตัวเรา แล้วไพ่ก็บอกว่าอย่าหมดหวัง นะคะ อย่าให้เทียน อย่าให้แสงสว่างเล่มนี้มันดับ เมื่อไหร่ที่เราไม่หมด ไม่หมดหวัง เราจะเดินไปถึงเป้าหมายของเรานะคะ ช่วงนี้เราอาจจะเจอปัญหา มารุมเร้าเยอะหน่อย แต่เราก็ต้องอดทนเข้มแข็งและเดินหน้าต่อไป สุดท้ายเราจะเจอกับสิ่งที่เรารอคอยนะคะ แสงสว่างปลายทางความสุขนะคะ แน่นอนอย่าเพิ่งหมดหวังในสิ่งที่เราเชื่อหรือศรัทธามา ขอให้กล้าแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะคะ บางคนแอนเห็นเป็นเหมือนกับลักษณะแบบสิ่งที่เราอยากทำอ่ะ เรามีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นอะไรอยากทำอะไร เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจ เราขาดความมั่นใจ เราก็ต้องกล้า อันดับแรกเราต้องกล้าก่อน กล้าเดินหน้าลองลุยดูนะ อะไรก็เกิดขึ้นเกิดขึ้นได้ ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราชอบเราต้องการ ขอให้มีความหวังและกล้าที่จะทำมันซะ อะไรก็เปลี่ยนแปลงได้นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ ประมาณนี้นะ ใครที่เลือกกองที่สามสีฟ้า ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวสามารถทักมาดูได้ที่ v.star เก้าเก้า นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงของคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลย บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าคุยกับใคร เป็นเรื่อง sensitive นะคะ เรื่องแบบ spiritual จิตวิญญาณ twin flame ได้หมดเลย นะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้ แล้วก็เป็นการ confirm ให้กับคุณได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่านางฟ้ามีข้อความอะไรถึงคุณ taking step นะคะ ให้คุณ take action นะคะ ในบางเรื่องบางอย่าง อืม คุณต้องกล้าตัดสินใจ คุณต้องกล้าเดินหน้านะคะ อาจจะเป็นการตัดสินใจเลือกเส้นทางเดินของเราหรือเปล่า หรือ เอ่อ บางคนมีคนคุยที่ไม่ชัดเจน มันถึงเวลาที่คุณจะต้องแบบ ถ้ารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเหนื่อยอะไร คุณก็ต้องกล้าตัดสินใจ หรือกล้าที่จะต้องทำลงมือทำอะไรบางอย่างให้มัน ให้มันชัดเจนนะคะ เนาะ แต่ว่ามีเหมือนกับจะต้องทำอะไรสักอย่างบางคนอาจจะคิดวางแผนว่าฉันอยากทำอันนี้นั่นแล้วยังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีไพ่บอกว่าลองไปทำ ถึงเวลาแล้วคุณต้องลองทำดูไม่งั้นคุณจะไม่รู้ว่า เอ่อ มันจะเป็นยังไงอุ้ยคุณได้ไพ่ดู more research นะคะมันไม่ยากหรอกมันถ้าเกิดเรารู้มันจะง่ายแต่ถ้าเราไม่รู้มัวแต่คิดอะ มันจะยากบางครั้งเราก็ต้องแค่แบบ ทำก่อน การวางแผนเป็นอะไรที่ดีแต่บางครั้งถ้ามัวแต่คิดแต่ไม่ทำเนี่ยอันนี้สำคัญนะการกระทำการลงมือทำสำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่าให้ดูที่การกระทำ อืมให้ดูที่การกระทำนะบางครั้งพูดถึงความรักเนาะ เขาบอกจะทำนั่นทำนี่เขาบอกจะมาแต่ผ่านไป หกเดือนละอะสามเดือนละหกเดือนละหนึ่งปีละไม่เคยทำบางครั้งเราก็ต้อง take action หรือกล้าตัดสินใจนะคะ เราไพ่คุณออกมาว่าอนาคตคุณจะดีนะคะอนาคตคุณจะดีถ้าคุณ คือเหมือนกับบางคนถ้าเป็นเรื่องงานอยากจะลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ยถือว่าคุณศึกษามาแล้วก็ลงมือทำได้เลยนะคะถือว่าเราเรียนรู้ได้ข้อมูลมาระดับหนึ่งแล้วก็ take action ได้แล้วในอนาคตมันจะออกมาดีสวยสดงดงามเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าจะช่วยนำทางคุณเองแต่คุณต้องค่อยๆเดินทีละ step นะคะถ้าคุณยังไม่ลงมือทำ step ต่อไปมันก็จะไม่มาเนาะ อย่ากลัวนะคะ อย่าคิดมากบางครั้งดวงคนอื่นอาจจะทำแล้วไม่ขึ้นแต่ถ้าคุณทำแล้วขึ้น คุณจะไปคิดแบบเขาไม่ได้นะคะคุณอาจจะทำแล้วขึ้นก็ได้แล้วดูคุณได้ไพ่ take action นะคะ take action เห็นไหม คุณได้ไพ่หลักอาทิตย์เอ่อหลักเดือนเนาะ ไม่ควรปล่อยไว้นานกว่านี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่อยู่ในใจคุณสิ่งที่อยู่ในความคิดคุณมันก็คือใช่คุณทำมันได้นะคะถึงเวลาของคุณแล้ว ทำซะแล้วมันจะดีทำซะแล้วคุณจะเห็นผลถ้าคุณยังไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลไปลองศึกษาหาข้อมูลดูคร่าวๆได้นะคะ อืมอย่ากลัวอย่ากลัวที่จะอย่าคิดลบมากบางครั้งอะเราเรามองไว้เป็นแบบทางด้านดีด้านลบได้แต่อย่าไปโฟกัสที่ด้านลบมากมันจะทำให้เรากลัวเราไม่กล้าเริ่มต้นนะคะไม่กล้า take action ไม่กล้าทำทำในสิ่งที่คุณชอบทำในสิ่งที่คุณรักจะดีมากๆนะคะทำตามความฝันทำในสิ่งที่คุณอยากทำคุณจะพบเจอกับความสำเร็จแสงสว่างคุณจะเจอพบพบเจอกับแบบ สิ่งที่มันดีอ่ะอืมนะคะสิ่งที่มันดีแน่นอนไม่แย่ คุณอาจจะตามหาอะไรบางอย่าง ถ้าใครของหายอะไรเนี่ยมีโอกาสได้ได้คืนนะ จะเจอนะคะ แต่ไพ่บอกว่าคุณกำลังตามหา life purpose ของคุณอยู่หรือเปล่า หรือ ฉันเกิดมาเพื่ออะไร ฉันต้องทำอะไรนะคะ ทำไมฉันต้องมาเห็นเลข ทำไมฉันต้องมาตื่นตื่นรู้ในเรื่อง spiritual จิตวิญญาณต่างๆนั่นแหละ นะคะ เดี๋ยวคุณจะได้พบคำตอบ ค่อยๆหาข้อมูล ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษา นะคะ ถ้าเป็นแนวเนี้ย เดี๋ยวคุณค่อยๆเติบโตพัฒนาแล้วเดี๋ยวเซนคุณจะพัฒนาเองนะคะ เดี๋ยวคุณจะรู้ด้วยตัวเองว่าทำไมเราถึงต้องมาอยู่จุดนี้ บางครั้งมันไม่มีคำตอบ แต่มันเป็นเส้นทางที่คุณจะต้องเรียนรู้ไประยะหนึ่ง แล้วคุณจะแล้วคำตอบมันจะแบบขึ้นมาในหัวคุณเองนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันจะไม่มีคำตอบให้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเลือกที่จะเดินไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะเรียนรู้กับสิ่งนั้น หรือเพื่อที่จะอยู่ตรงนั้นเนี่ย คุณจะได้คำตอบเองโดยอัตโนมัตินะคะ เนี่ยอีกไม่กี่เดือนนะคะ บางคนรออะไรอยู่หรือเปล่า อีกไม่กี่เดือนมันก็จะเกิดขึ้นนะคะ อดทนหน่อย <coughs> อนาคตคุณ อนาคตวันข้างหน้าแอนมองนะ คนกองเนี้ยมันมันดีนะ มันมีแสงสว่าง มันเป็นดวงแบบขาขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่ดีรออยู่ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ อย่าเพิ่ง สิ้นหวังกับการใช้ชีวิต เดินหน้าต่อไป รอดูซิว่าไอ้แสงสว่างนั้นที่มันรอคุณอยู่ในวันข้างหน้าเนี่ย อีกไม่นานเนี่ย อีกไม่กี่เดือนเนี่ยมันคืออะไร แอนมองว่าคุณจะต้องชอบกับสิ่งนั้นแน่นอน อาจจะมี โอกาสหรืออะไรดีๆเข้ามาก็ได้ มาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ แต่แอนว่ามันมีบางอย่างแหละที่ที่คุณจะได้เจอ แต่บางครั้งคุณอาจจะต้อง take step หรือ take action หรือเดินไปข้างหน้า แล้วคุณจะได้พบเจอกับสิ่งนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ คนละครึ่งทางอะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่สามเป็นกำลังใจให้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ